ร่างกายของเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ มีความผิดปกติเกิดขึ้น เนื่องจากว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถดูแลตัวเราเองได้ เพราะเนื่องจากว่าเรามีร่างกายที่มีภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุล และภูมิคุ้มกันที่สมดุลไม่สมดุลเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นกองทัพที่ใหญ่มากเลย สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ด แล้วธรรมชาติสร้างมาก็เพื่อให้ดูแลสุขภาพของเรา โดยการปรับภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุล เมื่อเราทราบตรงนี้แล้วอะไรก็ตามที่เราสามารถทำให้เม็ดเลือดขาวเขาตอบรับกับการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เราก็สามารถแก้ไขอาการต่างๆได้ มันจากการที่เรารู้เช่นนี้ แล้วเราก็รู้ว่ามันก็มีวิธีการที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันได้สมดุลได้ โดยการใช้อาหารกินมาแล้วต่อเนื่องหลายชั่วคน แล้วก็อย่าให้กินแต่ตัวเดียว กินลักษณะที่ผสมกันหลายๆหลายๆอาหาร และให้มันไปเสริมฤทธิ์กันทำให้ต่างเข้าไปช่วยกับเม็ดเลือดขาวให้ทำงานในลักษณะเดียวกัน ทำไปในทิศทางเดียวกัน ร่วมด้วยช่วยกันหลายๆสาร มันก็จะได้ประสิทธิภาพในการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว